โอ้ แม่ควานนะคะป้อนอาหารเองเลย ตอนนี้ยังไม่ลงจากรถนะคะ พลายดากี้ใช่ไหมคะแม่ควาน โอ้นกเลนะคะต้องขออภัยนะคะ ก็ พลายนกเลก็อยู่บ้าน20หลังนะคะควานหมา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะช่อง กวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ ก็งานวันนี้นะคะบรรยากาศยามบ่ายนะคะ ก็ พี่น้องชาวช้างเรา เอาช้างลงเล่นที่สระ ชีนะคะ จะมีพี่หนุ่ม มีหลายเชือกนะคะหลาย ช้างสวยช้างหล่อ เก็บภาพบรรยากาศในงานมาฝากนะคะ
เอากระเป๋ามาด้วย ไปดี มาคนเดียวบอกยาย ได้มาเอาร้าน
ช้างเยอะมากนะคะวันนี้เป็นร้อยเชือกเลย ช่องกวยเจียงเราก็จะพาแม่ใหญ่นะคะแม่ทองคูณ รวมช้างหล่อช้างสวยนะคะ พี่แซมสัน นะคะพี่เล็กนะคะ พลายทองเงิน บางเชือกแม่ควานก็ไม่ค่อยรู้จักนะคะ ของเราแม่ใหญ่ ทองคูณนะคะแม่ทองคูณได้ออกงานอีกแล้วไปอาบน้ำมาเหรอคะพี่ควาน <laughs> แต่รักอยู่ในป่านะคะ โอ้วันนี้ช้างหล่อช้างสวยมากันเพียบเลยนะคะ เป็นร้อยเชือกเลย ก็ถือว่าโปรโมทนะคะโปรโมท ศูนย์ โครงการคชอาณาจักร จังหวัดสุรินทร์ของเรา นี่นะคะ หนุ่มหล่อสาวสวย มากันเยอะมาก ก็ช้างที่มาร่วมงานนี้คือ ช้างในโครงการทั้งหมดนะคะ ช้างในโครงการ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็จะมีช้างทั้งหมด200เชือกนะคะ บางท่านก็จะมีช่องอยู่แล้วนะคะบางท่านก็ไม่มีช่องวันนี้แม่ควานก็มีโอกาส เก็บภาพนะคะเก็บภาพบรรยากาศในงานมาฝาก ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็อากาศค่อนข้างร้อน ช้างก็จะวุ่นๆกันนิดนึงนะคะ
พลายแก้ว
โอ้ ก็บรรยากาศรวมๆนะครับ เยอะเลยครับ พ่อใหญ่ก็ ฟูจิชาแนล
เป็นกิจกรรมจากไหนนี่ รวมนี่ ใช่ ใช่
โอ้
ประวัติศาสตร์หน้าใหม่
เป็นไงหัวหน้า
เอ้าสวัสดีครับ
เป็นไงครับ
สุดยอดครับยิ่งใหญ่ครับการร่วมมือร่วมใจจาก
อลัง
พี่น้องควานช้าง ทุกๆคนครับ
ครับผม
งานยิ่งใหญ่มากครับเป็น ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของชาวอำเภอท่าตูมแล้วก็ชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ
ครับผม
จังหวัดใกล้เคียงด้วย
ครับผม
<laughs> สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษจังหวัดใกล้เคียงครับที่ร่วมมือร่วมใจชาวช้างมา
ครับผม ครับผมก็
ร่วมกิจกรรม
หลายเชือกแล้วหัวหน้าถอยถอยถอย
อยู่จุดนี้ประมาณ120ครับ
ดูน ประมาณ
ประมาณ
แค่วันเดียวนะนี่
120ครับ เมื่อเช้า90เชือก
ครับผม
เช้า
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลบหน่อยพระเอกมา
มา ดูบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศช้างเล่นน้ำนะครับ มีหลายเชือกเลย ตักโบทุง ไม่ใหญ่ครับ เป็นรวมเลยนะครับนี่ ดูครับ พลายทองเงินพี่หนุ่มสุรินทร์ กำลังเดินมานะครับพี่หนุ่มสุรินทร์ พี่หนุ่มพี่หนุ่ม พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ครับผม
ทำไมไม่ลงเลย โอ้โห เป๊ปซี่มาไม่รอผมเลย
ใครไม่เราใครกันแน่ครับ ควานไม้ครับ
โอ้ มามามา มายาย มา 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 ก็พี่หนุ่มนะครับนี่จะนอนแล้ว1 2 3อาบน้ำอาบน้ำครับ มามา มา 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 มานี่เร็ว มาอีน่าเยอะ มา งายาวๆกำลังเดินมานี่คือพระเอกสิทธิ์นะครับ นี่คืออันดับ2นะครับที่ชั่งได้4 ตัน 100นี่ครับกำลังมานะครับนี่ พระเอกสิทธิ์ สมชื่อครับ ยังรอยังรอเอา ยอดครับผม สมส่วนเลยครับสุดยอดครับผม
โอ้ แม่ควานนะคะป้อนอาหารเองเลย ตอนนี้ยังไม่ลงจากรถนะคะ พลายดากี้ใช่ไหมคะแม่ควาน โอ้นกเลนะคะต้องขออภัยนะคะ ก็ พลายนกเลก็อยู่บ้าน20หลังนะคะควานหมายก็ไป ถ่ายอัปเดตอาการเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็มาร่วมงานอีกเชือกนึง ก็ ยังอยู่บนรถนะคะยังไม่ถึงเวลา แม่ควานก็ป้อนอาหารนะคะ เป็นควานหญิงที่เก่งมากนะคะดูแลช้างพลายได้นะคะ อยู่ในบ้านทรงไทยโบราณนะคะ ควานหมายก็จะถ่ายประจำ นี่เป็นภาพที่หาดูยากมากนะคะ นิ่งมากนะคะช้างเชือกนี้ ก็ตอนนี้ก็หายตกมันแล้วรับงานได้ สวยงามนะคะ ดูงานะคะ ดูงากับควาน ป้อนอาหารให้กินเหมือนเด็กนะคะ คนในครอบครัว ก็ช้างก็จะรู้จักนะคะ คนในครอบครัว นี่ป้อนอาหารบนรถเลย สุดยอดไหมล่ะคะ พลายนกแลนะคะ ก็อยู่ในโซนบ้าน 20 หลัง อยู่ด้วยกันกับ ครอบครัวกวยอาเจียงนี่แหละค่ะ อยู่หลังที่ 15 หรือ 16 เนี่ยแหละค่ะ แล้ว กินรออาหารอยู่บนรถนะคะ ถึงเวลาก็ รอมาถ่ายนะคะ มีอากาศค่อนข้างร้อนมากเลยค่ะ ช่วงนี้แกกินอาหารดีหรือยัง
ยายทดสอบเดินไกล
แกกินอาหารได้ปกติหรือยังคะ
ฮะ กินได้ปกติแล้วอันนี้กินหญ้าดีอยู่แต่กินได้ไม่เยอะ
อ๋อ ยายเชอรี่มาอยู่ที่สุรินทร์นานแล้วนะคะ
แต่ชอบกินหัวอาหารมากกว่า กินไม่เหลือ
ก็เดินมาจากบ้าน 20 หลังเหรอคะ
ใช่เดินมาจากบ้าน20 หลัง
อ๋อ วันนี้คุณยายมาร่วมนะคะ มาร่วมกิจกรรมดีๆของโครงการนะคะ ก็พี่ควานบอกว่า ก็อยากให้ คุณยายได้ออกเดินนะคะ ได้ยืดเส้นยืดสายได้มาเจอ ลูกๆหลานๆ นี่นะคะ
ได้มาสู่โลกภายนอกบ้าง
เป็นวิถีชาวช้างนะคะ
อยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหน
มาเจอเพื่อนๆน้องๆหลานๆบ้างเนาะ คุณยายเชอรี่นะคะ หลายท่าน เคยคิดถึงเคยถามหาวันนี้ก็เก็บภาพสวยๆมาฝาก กินหญ้าอ่อนๆนะคะ นี่ ช้างหล่อช้างสวยมาเพียบเลย เป็นร้อยเลยนะคะ กิจกรรมดีๆของทางโครงการ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ ให้ ชาวช้างของเรา
น้ำพูดกำลังมาสมาเนาะ นกโอยนาง หงบนนกลมเตรียมละเองเด้อนกลมสิ มาเศร้าเลยละ
ก็ตอนนี้ก็ทานของว่างรอก่อนนะคะ เป็นขนมกับนม แม่ทองคูณของเราก็ติดพี่หนุ่มมากเลยนะคะ ดูสิ ตัวติดกันไม่ห่างเลย แม่ยาย แอบชอบพี่หนุ่มแล้ว
ว่าสิตัดหน้ากล้องแล้วบัดนี้
เป็นไรค่ะ ดูแม่ใหญ่นะคะ อาการอย่างนี้แสดงว่ามีความรักนะคะ แม่ใหญ่มีความรัก รักพี่หนุ่มเขาแล้ว แน่นอน ตอนนี้ก็เริ่ม พิธีการแล้วนะคะ ช้างเริ่มรวมตัวกันแล้ว รวมช้างสวยช้างหล่ออยู่ที่นี่นะคะหนึ่งเดียว ช้างนับร้อยร่วมงาน ทำกิจกรรมดีๆขอให้ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะขอให้ ทุกท่าน เป็นกำลังใจแล้วก็รู้จักคชอาณาจักรกันเยอะๆนะคะมาเที่ยว มาชมมาหาช้าง มาหาน้องช้างกันได้นะคะ โอ้โห สุดยอดช้างเลยนะคะ ช้างหล่อช้างสวยเยอะเลย ให้ภาพบรรยายนะคะ ชมความ หล่อความสวยของช้างกันดีกว่า ที่เห็นก็คือ เป็น ชนเผ่าชาวกวยแล้วนะคะโบราณก็จะแต่งตัวกันลักษณะนี้ ผู้หญิงก็จะใส่เป็นผ้าถุงนะคะเรียกว่าชุดชาวกวย พวกเราชาวช้างก็คือถิ่นกำเนิดมาจากชาวกวยนะคะ ผู้ชายก็จะเป็นผ้าสโลง กับผ้าขาวม้านะคะ การจำลอง วิถีชีวิตของ ชาวกวยตั้งแต่โบราณนะคะ คุณจิ ไม่ขี่ช้างเหรอครับ ครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้ ช่องกวยอาเจียงด้วยนะคะ ก็เสร็จงานแล้วนะคะ พ่อพายคำเมือง ขอติดรถขึ้นไปนะคะ กลับบ้านเพราะว่าระยะทางจากบ้านไกล โอ้ ปึ๊บ ขึ้นไปกับแม่ใหญ่อีกแล้ว แม่ใหญ่ทองพูนพี่หนุ่ม มาด้วยอีกแล้วนะคะ ต่อกับรถกวยอาเจียงนะคะ เสร็จงานแล้วนะคะวันนี้ก็เดินทางต่อ ไป อุบลราชธานีนะคะ ไปแห่งาน เอาพี่แก้วไปนะคะ โอ้ควานหมาย ร้อนไหมคะ
แตกเลยครับวันนี้
ร้อนมากมายนะคะ ร้อนทั้งช้าง ร้อนทั้งควาน ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวช้างรวมถึงควานหมายด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ